Sorry ass D J.
นาวช่วงนี้ออกมากและมีประโยชน์มากมาย นอกจากเราจะใช้ในครัวเรือนในเรื่องการประกอบอาหารได้แล้ว เราก็สามารถใช้ได้กับต้นพืช แต่เราจะใช้เฉพาะเปลือกที่เรานำน้ำมะนาวไปใช้แล้ว เมื่อเราใช้น้ำของมะนาวแล้ว เราจะเหลือเปลือกแบบนี้นำไปใช้กับต้นพืชเรื่องอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มะนาวมีประโยชน์ทุกส่วน น้ำก็มีประโยชน์ในการปรุงอาหาร แต่เปลือกเราอย่าไปทิ้ง เราใช้กับต้นพืชได้ดีมาก ตามมาดูกันเลยครับ การปลูกต้นพืช ไม่ว่าเราจะปลูกช่วงฤดูไหน ร้อน ฝน หนาว ส่วนมากมดแมลงก็จะเข้ารบกวนต้นพืชที่เราปลูกนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับ จากของเหลือใช้ในครัวเรือน อย่างเช่น เปลือกมะนาวแบบนี้ ในเปลือกมะนาวจะมีกรดของส้ม และน้ำมันหอมระเหยจำนวนมาก จึงสามารถไล่มดแมลงที่ต้นพืชได้ ใช้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงเรานำเปลือกมะนาว แค่ สองถึงสาม อันแบบนี้นำไปวางไว้ที่โคนต้นพืช มดแมลงก็ไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเราอีกหลายวันเลยครับ เพราะว่าในเปลือกมะนาวอย่างที่ผมบอกไป จะมีทั้งน้ำมันหอมระเหยและกรดของส้ม จะกระจายอยู่รอบๆทรงพุ่มของต้นพืช มดแมลงเมื่อได้กลิ่นแล้ว ก็จะไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเรานั่นเองครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์จากการใช้ของเหลือใช้อย่างเปลือกมะนาวนำมาไล่มดแมลงที่ต้นพืชกันนะครับ และเราใช้ได้กับต้นพืชชนิดไหนบ้าง ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ แบบนี้ธรรมชาติสุดๆ ใส่เข้าไปเลยครับที่โคนต้นพืช แค่วางไว้แบบนี้ มดแมลงก็ไม่มีแล้วครับ และถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ แทนที่เราจะนำไปทิ้ง เรากลับนำมาใช้ประโยชน์ในการไล่มดแมลงที่ต้นพืชได้ดีมาก งามๆแบบนี้ไม่มีมดแมลงมารบกวนเลยครับ เห็นไหมครับ ต้นพืช ต้นพริก ต้นมะเขือ มดแมลงไม่เข้าใกล้ต้นพืชเลยครับ เพียงเรามีเปลือกมะนาวแบบนี้ เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาดนำมากองที่โคนต้นพืชหรือว่าทรงพุ่มของต้นพืช เพียงสามชิ้นแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ เปลือกมะนาวเราอย่าไปทิ้งเด็ดขาด มีทั้งน้ำมันหอมระเหยและกรดของส้มอยู่ในนี้ จะช่วยไล่มดแมลงที่ต้นพืช เพียงเรานำไปวางเพียง สองสาม ชิ้น มดแมลงก็ไม่เข้าใกล้ต้นพืชอีกหลายวันเลยครับ ต้นพืชก็งามได้